กุ้งแช่น้ำปลายั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ คลุกใส่หอมเจียว อืม อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป แซ่บ เมนูกับแกล้มด้วยนี่ ไปร้านไหนไม่เคยไม่สั่งเลย กุ้งแช่น้ำปลาเมนูนี้ กระเทียมโทนดอง มา โอ้ย ฉ่ำๆเลย แตงกวาอยู่ข้างหลัง คลุกกับหอมเจียวแซ่บๆ อืม อืม กุ้งโลกลัวแบบนี้ ต้องคลุกแบบ จุกๆแน่นๆนี่ อืม เฮ็ดมาหลายค่ะกุ้ง กินเบิดนี่ออกแสงย้อนเบิดนี่ <laughs> เห็นไหม มีน้ำเก๊กฮวยจากแก้วเด้เนาะ คือสิหวานจ้วยบัดนึง อืม ทั้งกินทั้งอาบเลยบัดเนี่ย อุ้ย อะไรนะ อิ่ม อิ่มผัก ชาผิด <coughs> อิ่มแล้วไปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ